สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า MaOov นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เล่นง่ายๆนะครับ ก็เริ่มเปิดใช้งานนะครับ เริ่มเดินทาง อ่ะแล้วก็รอรับคะแนนนะครับ ตัวนี้เนี่ยสูงสุดก็คืออ่าหนึ่งร้อยคะแนนต่อวันนะครับ แล้วก็รับโดยการดูโฆษณาอีกอ่ายี่สิบคะแนนนะครับ วันหนึ่งจะได้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกิโลสูงสุดก็คือหนึ่งกิโลเท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเปิดแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆนะ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ คะแนนมันก็จะนับให้ โอเค ในส่วนของตัวนี้ทำไมคะแนนผมถึงไม่ได้กดนะครับ จริงๆผมกดอีกเครื่องหนึ่งแล้วคะแนนมันถึงเป็นที่ร้อยนะครับ อ่ะดูวันที่นะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที อ่ะซึ่งผมกดรับคะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่าประวัติอ่ะก็อยู่ตรงนี้นะครับ วันที่สิบเอ็ด อ่ะ ก็รับคะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยคะแนน แล้วก็ได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มอีกยี่สิบคะแนนนะครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน อันนี้ผมเปิดไปสิบชั่วโมงนะ ก็ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกว่าเราเปิดประมาณกี่ชั่วโมง ก็แล้วแต่วันนะครับ บางวันเนี่ยผมเปิด อ่าตั้งแต่ตีหนึ่ง <laughs> ตัวนี้นะครับเปิด อ่าดึกๆอ่าเปิดสิบห้าชั่วโมง บางวันก็เปิดตั้งแต่เจ็ดนาฬิกานะครับ เปิดไป อ่าถึง อ่าประมาณสิบห้านาฬิกา ก็ประมาณนี้แปดชั่วโมงนะครับ แล้วแต่วัน สรุปก็เปิดทุกวันนะครับ มันจะมีวันที่บอกแล้วก็สถานที่ที่เราอยู่ว่าที่ไหนนะ อันนี้มันจะเป็นอำเภอแล้วก็ตำบลนะครับ <coughs> มันไม่ได้บอกจังหวัดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปก็เปิดออนทุกวันนะครับนะก็รับคะแนนไปวันละหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน ในส่วนของตัวนี้เนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ ก็จะมีคำแนะนำตรงนี้ ใส่โค้ดได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ ตอนที่สมัครใหม่ๆนะ มันจะมีให้ใส่โค้ดแล้วก็ล็อกอินนะครับ ประมาณนั้น โอเค ในส่วนของ อาการเติมเงินนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเติมเข้า True Money Wallet ได้หรือว่าเติมเงินมือถือได้นะครับ ในส่วนของการแลกเนี่ยมันจะมีให้แลกวันละหนึ่งบาทก็มีนะครับ มีสองช่วงนะ เจ็ดนาฬิกาแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย คือหนึ่งนาทีมันก็หมดแล้ว คือต้องเข้ามาตรงเวลาพอสมควรนะครับ ไม่งั้นมันหมด ช่วงเช้าเนี่ยจะหมดเร็วนะครับ แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยเลทไปหนึ่งนาทีเนี่ยยังพอได้อยู่นะ ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยถอนสิบบาทนะครับ ใช้คะแนนห้าร้อยคะแนน จะถอนได้เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ไปถึง ผมดูเนี่ยสังเกตดูถึง เก้านาฬิกาสิบสี่นาทีมันก็หมดแล้วนะ อืม รู้สึกว่าหมดเร็วอยู่นะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาดูประวัติการ อ่า การถอนของผมนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ อ่ะผมเพิ่งแลกไปนะครับ วันนี้เนี่ยพลาดนะ วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยดูประวัติการถอน คือเวลาแทบจะตรงเป๊ะๆมีบางรอบที่อ่ะเลทไปสามนาทีมันยังทันอยู่ อ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเปิดเข้ามา สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีปุ๊บหายหมดนะครับ ก็คือมันหมดละ อ่ะของเมื่อวานเนี่ยไอ้ของวันที่สองยังทันเนี่ยดูเวลานะครับ คือ สิบเจ็ดนาฬิกาก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเป๊ะนะครับ ส่วนใหญ่ที่ถอนได้นะ อ่ะมีวันที่เก้านะครับที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทียังทันอยู่ ในส่วนของการแลกวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ผมรอเลย เก้านาฬิกาเก้านาทีปุ๊บก็แลกไปนะครับ อันนี้ห้าร้อยคะแนน ตัวนี้ยังไม่เข้านะครับ ส่วนที่มีมีเงินเข้าบางคนอาจจะเข้าช้านะ ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ของผมที่ถอนไปวันที่แปดวันที่เก้า อ่า ตัวนี้ใช้เวลาประมาณสองวันในการถอนนะ อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของ Wallet นิดนึงนะครับ อ่าถอนวันที่แปดวันที่เก้านะ อ่ะอัน อ่าวันที่แปดเนี่ยเข้ามาวันที่สิบนะครับ วันที่เก้าเข้ามาวันที่สิบเอ็ดนะ ก็เข้ามาหนึ่งบาทนะครับ ก็ตามนี้ อ่ะโอเค ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็รอสิบบาท อ่ะรอยอดสิบบาทแล้วก็หนึ่งบาทนะครับ อ่ะก็ต้องรอ โดยปกติเนี่ยสองวันนะ แต่ถ้า มันเกินนะครับ ผมแนะนำให้แจ้งแอดมินเพจนะ รู้สึกว่าจะมีเพจอยู่นะครับ ก็พิมพ์ MaOov เพจคนติดตามยังไม่เยอะนะ ประมาณน่าจะพันคนแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะไปหาดูอีกทีนึงแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่ะในส่วนของ อ่าอย่างอื่นก็ถอนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันใช้คะแนนเนี่ย จะค่อนข้างเยอะนะ หนึ่งร้อยกว่าคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อทีแรกผมว่าจะถอนไอ้เนี่ย ยี่สิบบาท คือผมไม่ทันตั้งหลายวันแล้วไง ก็ได้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ ก็เฉลี่ยวันละหนึ่งบาท หรือถ้าเราทันเนี่ย อ่ะทันตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ใช้แค่ห้าสิบคะแนนถอนหนึ่งบาทนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หรือว่าถอนวันอาทิตย์เนี่ย อ่าห้าร้อยคะแนนเท่ากับสิบบาท ก็ตามนี้ หรือเราจะสะสมไปเรื่อยก็ได้นะครับ อ่ะดีกว่าไม่มีนะครับ มีติดมือถือไว้ดีกว่าไม่มีนะ อ่ะมันก็โอเคอยู่ เติม TrueWallet ได้นะครับ เติมเงินมือถือได้ แล้วก็ถอนเข้าธนาคารได้เป็นการใส่เบอร์พร้อมเพย์เรานะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ